เลขเด็ดคนวางเลขสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมและท่านผู้ติดตามทุกๆท่านนะคะ คลิปนี้ค่ะเรากลับมาพบกับแนวทางหวยไทยนะคะ หรือหวยรัฐบาลค่ะ ประจำวันที่ สอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กันนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปหวยไทยนะคะ ที่จะออกทุกวันที่หนึ่งและวันที่สิบหกของทุกเดือนนะคะ ดิฉันก็จะลงหลักฐานเป็นประจำในช่องนี้นะคะ ไม่คุ้นเลยนะคะ ปกติไม่เคยออกนะคะ หวยวันที่สอง ปกติจะออกวันที่สามสิบธันวามาตลอดนะคะ อยู่ๆงวดนี้มาเป็นวันที่สอง รู้สึกไม่คุ้นเลยค่ะ ที่ต้องพูดวันที่สองมกรานะคะ ไม่คุ้นเลยค่ะ ต้อง เอ่อ แสดงความยินดีนะคะ ที่เอามาออกวันที่สองนะคะ เพราะปกติเดือนธันวาจะออกสามงวดนะคะ แต่ว่าปีนี้เขาเปลี่ยนนะคะ มาออกมกราแทนนะคะ เราก็มาดูผลของงวดที่แล้วกันนะคะ ส่วนวันที่สิบหกเดือนนี้ไม่มีนะคะ ไปออกวันที่สิบเจ็ดนะคะ อย่าลืมนะคะ เพราะว่าวันที่สิบหกจะเป็นวันครูนะคะ ก็หวยก็จะไม่ออกก็จะไปออกวันที่สิบเจ็ดนะคะ อย่าลืมนะคะ เดี๋ยวจะลืมวันกัน เมื่อวานไม่ใช่เมื่อวานงวดที่แล้วนะคะ ให้เด่นสี่และรองเจ็ดนะคะ หวยออกแปดหกสามล่างสองหนึ่งนะคะ ไม่เข้าเด่นรองค่ะ หลุดค่ะ ต้องขออภัยนะคะ ก็เลยไม่เข้าที่ชุดเด่นนะคะ ไปเข้าที่ชุดกันค่ะ สองหนึ่งนะคะ ข้างล่างค่ะ ในตารางสถิติมาเลขสอง เลขหนึ่ง เลขหกนะคะ ไม่มีเลขสามในตารางจึงไม่ได้ข้างบนได้แต่ข้างล่าง แต่จากสถิติแล้วดิฉันก็จะบอกอยู่เสมอว่าตารางนี้ช่วงนี้เน้นล่างนะคะ เน้นที่ข้างล่างมากกว่าข้างบนนะคะ ก็เข้าที่ข้างล่างค่ะ สองหนึ่งนะคะ แต่ไม่เข้าชุดวัดใจนะคะ ก็ต้องขอแสดงความยินดีสำหรับท่านที่ถูกรางวัลค่ะ ท่านที่ถูกรางวัลก็อย่าลืมนะคะ แบ่งเงินเล็กๆน้อยๆของท่านค่ะ เพื่อไปทำบุญบ้านนะคะ จะได้ต่อโชคต่อลาภให้กับตัวท่านเองค่ะ ทำตามที่ท่านสะดวกเลยนะคะ ดิฉันไม่ได้บังคับว่าต้องทำที่ไหนค่ะ แต่ถ้าคุณผู้ชมไม่มีที่ทำจริงดิฉันก็มีหนึ่งช่องทางค่ะ เป็นบริการจากวัดพระบาทน้ำพุโดยตรงค่ะ เป็นกระโทรเข้าไปนะคะ ครั้งละเก้าบาทและสิบห้าบาทค่ะ เขาจะหักจากค่าโทรศัพท์ของเรานะคะ เป็นบริการโดยตรงของวัดค่ะ ดิฉันไม่ได้มีส่วนได้อะไรนะคะ เรามาดูตารางสถิติของหวยไทยวันนี้กันนะคะ อย่าลืมค่ะว่าตารางสถิติไม่สามารถปักหลักให้ได้ ถ้าเข้าตรงก็โชคดีไป แต่ถ้าเข้าไม่ตรงคุณผู้ชมก็จะมาว่าว่าไม่บอกกันก่อนนะคะ จะบอกอยู่เสมอค่ะว่าไม่สามารถปักหลักให้ได้ คุณผู้ชมอาจต้องกลับตัวเลขด้วย แล้วก็ตารางนี้อย่างที่บอกช่วงนี้ขอเน้นที่ข้างล่างก่อนนะคะ แต่มันมีกรณีที่เข้าทั้งบนทั้งล่างคุณผู้ชมอย่าลืมกันกันไว้ด้วยนะคะสำหรับบนนะคะ แต่ขอเน้นที่ล่างก่อนสำหรับตารางนี้ช่วงนี้เข้ามาข้างล่างมากกว่านะคะ ช่วงไหนมาบนก็บอกว่ามาบน ช่วงไหนมาล่างก็บอกมาล่าง แต่ว่า อย่าลืมว่ามันต้องกันไว้ด้วยนะคะ เรามาดูตารางสถิติของหวยไทยวันนี้กันนะคะสำหรับในงวดนี้ตัวเลขในตารางก็จะมีเลข แปด สี่ หนึ่ง สาม สอง หก ค่ะ แปด สี่ หนึ่ง สาม สอง หก นะคะ เป็นตัวเลขที่ทางช่องเก็บสถิติได้ค่ะ ไม่ได้ใช้วิธีการคำนวณนะคะ จึงไม่มีสูตรค่ะ ต่อไปเป็นเด่นและรองนะคะ เด่นในงวดนี้ของหวยไทยก็จะเป็นเลข งวดนี้ยากค่ะ เพราะว่าเคยทำแต่วันที่ สามสิบ นะคะ พอเปลี่ยนมาเป็นวันที่สอง มันไม่ตรงตามที่เขาทำกันมาหลายหลายปีแล้ว คือวันที่ สามสิบ นะคะ แล้วมันมาเปลี่ยนมาเป็นวันที่สอง มันค่อนข้างยากนิดนึงนะคะ เด่นงวดนี้ก็จะเป็นเลขเด่นหนึ่งค่ะ และรองสามนะคะ เด่นหนึ่งและรองสามนะคะ ตัวเลขที่ทางช่องนำเสนอเกิดจากการเก็บสถิตินะคะ ไม่ได้ใช้วิธีการคำนวณค่ะ จึงไม่มีสูตรค่ะ ต่อไปจะเป็นชุดเด่นชุดกันค่ะ ก็จะนำมาจากตารางนี้นะคะ นำมาจับคู่วิ่งกันค่ะ ท่านที่จับเป็นค่ะ นำไปใช้ได้เลยนะคะ ท่านที่จับไม่เป็นดิฉันขออนุญาตจับคู่ให้ค่ะ และเดี๋ยวดิฉันก็จะตัดชุดวัดใจให้ด้วย แต่ต้องขอเตือนนะคะ ว่าชุดวัดใจที่ตัดให้ ตัดให้ตามสถิติที่เด่นมาที่สุดนะคะ เด่นมายังไงตัดให้ตามนั้นค่ะ ยิ่งน้อยชุดเท่าไหร่ คุณผู้ชมต้องรับกับความเสี่ยงเท่านั้นนะคะ แล้วก็จะวนกลับมาตัดให้น้อยชุดลงไปอีกจากชุดวัดใจนะคะสำหรับหวยไทยนะคะ จะลงให้ที่ช่องเลขเด็ดคนวางเลขเป็นช่องสำรอง คือช่องนี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวตัดชุดให้เหลือแค่สามชุดให้อีกทีหนึ่งจากหกชุดนะคะ ก็จะวนกลับมาให้นะคะชุดเด่นของหวยไทยค่ะ ตัวเลขสามารถมีเข้ามีหลุดได้ทุกเมื่อค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ และสำหรับท่านที่ไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องค่ะ โปรดกดติดตามนะคะ และกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนค่ะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ และฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยค่ะ ชุดวัดใจนะคะ จะอยู่ในชุดเด่น ห้า ชุดค่ะ และอยู่ในชุดกัน หนึ่ง ชุดนะคะ ห้า ชุดก็จะมีชุด หนึ่งแปด หนึ่งสอง หนึ่งสาม สามแปด สามสอง ค่ะ ห้า ชุดนะคะ หนึ่งแปด หนึ่งสอง หนึ่งสาม สามแปด และ สามสอง ค่ะ ห้า ชุดวัดใจที่อยู่ในชุดเด่นนะคะ ดิฉันไม่วงให้นะคะ มีเหตุผลที่ไม่วงให้นะคะ เดี๋ยววนกลับมาตัดให้น้อยชุดลงไปอีกนะคะ ในชุดกันนี้ก็จะมีชุดวัดใจอยู่ด้วย หนึ่ง ชุดนะคะ แล้วก็ต้องขอเตือนคุณผู้ชมกันอีกครั้งนะคะ ดิฉันให้ตัวเลขค่ะ เพื่อความบันเทิงนะคะ เพื่อเป็นแนวทางค่ะ และให้ฟรีนะคะ คุณผู้ชมต้องนำไปใช้อย่างมีสตินะคะ ย้ำนะคะว่าสตินะคะ อย่าทำให้ตัวเองลำบากค่ะ เอาแค่พอสนุกสนานกันนะคะ ชุดวัดใจหนึ่งชุดก็จะเป็นชุดแปดสองค่ะ ชุดแปดสองนะคะ ต่อไปดิฉันจะตัดให้น้อยชุดลงไปอีกนะคะ จากหกชุดนะคะ ให้เหลือแค่สามนะคะ อ่า แล้วก็อย่าลืมค่ะว่าขอเน้นที่ล่างนะคะ แต่อย่าลืมกันบน แล้วก็ดิฉันไม่สามารถปักหลักให้ได้นะคะ เพราะว่าเป็นแบบเก็บสถิติ เลขที่ค่อนข้างเด่นในงวดนี้ก็จะเป็นเลข หนึ่งแปด หนึ่งสาม และสามสองค่ะ หนึ่งแปด หนึ่งสาม และสามสองนะคะ ที่ค่อนข้างเด่นที่สุดในงวดนี้นะคะ แปลกนิดนึงนะคะ เพราะว่าตอนแรกจะเอาหนึ่งสองด้วย แต่ว่าหนึ่งสองมันออกไปแล้ว สองหนึ่งเขาออกไปแล้ว เขาจะออกอีกเหรอ ก็เลยเอาที่หนึ่งแปด หนึ่งสาม และสามสองนะคะ ที่ค่อนข้างเด่นในงวดนี้นะคะ ค่อนข้างเด่นที่สุดในงวดนี้ แต่ก็ตามสถิตินะคะ อันนี้ดิฉันให้ตามสถิตินะคะ ถ้าเขาไม่มาตามสถิติมันก็หลุดนะคะ แต่ต้อง ขอแจ้งไว้ก่อนว่า ไม่สามารถปักหลักให้ได้นะคะ คุณผู้ชมอาจต้องกลับตัวเลขด้วยค่ะ ก็ตามนี้นะคะ ก็สำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าขอทุกท่านโชคดี สวัสดีค่ะ